สวัสดีนักศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูนะคะ ในเรื่องเกล็ดความรู้ 13 เทคนิคช่วยให้คุณพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ การสื่อสารนะคะมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เมื่อเราเรียนภาษาอังกฤษในการสื่อสาร จะมีทั้งการฟัง การพูด เพื่อสร้างบทสนทนาและสามารถโต้ตอบได้อย่างเข้าใจนะคะ แต่ปัญหาของผู้เรียนส่วนใหญ่จะเจอในการสื่อสารก็คือ ฟังได้แต่ตอบไม่ได้ พูดไม่ออก เรียนไปตั้งนานก็ไม่เห็นการพัฒนาใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเรียนไปก็เสียเวลาไปเปล่าๆ ดังนั้นวันนี้ทางคุณครูนะคะ จะเปิด 13 เทคนิคช่วยให้นักศึกษาพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว จริงหรือไม่ต้องตามไปดูกันค่ะ เรามาดูเทคนิคข้อ 1 นะคะ เปลี่ยนจากการคิดจากภาษาไทย เป็นการคิดให้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าผู้เรียนคนใดนะคะ พูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วนะคะ เราต้องคิดเป็นภาษาอังกฤษก่อน เช่น เมื่ออยากจะพูดกับเพื่อนว่า นานแล้วไม่เจอเธอเลยสบายดีไหม เราจะคิดเป็นประโยคภาษาอังกฤษนะคะ ที่มีความหมายเดียวกันก็คือ Hi, long time no see, how are you? จากนั้นลองคิดเกี่ยวกับคำตอบที่จะได้รับ ฝึกคิดตั้งแต่ประโยคสั้นๆนะคะ ก่อนถึงจะลองฝึกคิดประโยคยาว ตั้งแต่ง่ายจนถึงยากเพื่อท้าทายตัวเอง และเป็นการฝึกฝนที่จะช่วยได้หลายอย่างในการพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณเอง เช่น การโต้ตอบเร็วขึ้น เพราะจะไม่ต้องแปลหรือคิดเป็นภาษาไทยก่อนพูดเหมือนเดิม และสามารถเดาไว้ก่อนคำถาม หรือคำตอบที่คุณอาจจะเจอในแต่ละกรณีได้ทำให้ตอนที่เราสื่อสารกับใคร เราก็มั่นใจและพูดได้เร็ว เพราะสมองได้ฝึกและคุ้นเคยกับคำศัพท์ หรือประโยคเหล่านั้นอยู่แล้ว เรามาดูข้อ 2 นะคะ ต้องกล้าพูดภาษาอังกฤษ ผู้เรียนบางคนชอบคิดว่าเมื่อเราเรียนแกรมมาเก่งแล้ว เราจะพูดตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แต่ความคิดแบบนี้นะคะ เป็นความคิดที่ผิดมากๆนะคะ เพราะตอนที่เราพูดไม่จำเป็นต้องพูดให้ถูกไวยากรณ์100%ก็ได้ แต่ถ้าเราไม่ฝึกพูดบ่อยๆ และยิ่งมีความล่าช้าในการฝึกพูดมากเท่าไหร่ทำให้เกิดความไม่มั่นใจเมื่อต้องการที่จะพูดออกไป เราคิดว่าเราจะพูดได้นะ เพราะเราเคยเรียนศัพท์และไวยากรณ์นั้นไปแล้ว แต่เราไม่เคยได้ฝึกพูดจริง ๆ เลย เมื่อถึงเวลาการใช้งานนะคะ พอถึงเวลากลับพูดไม่ออก ดังนั้นอย่าลังเลในการฝึกพูดภาษาอังกฤษนะคะ ต้องกล้าที่จะพูด กล้าที่จะท้าทายตัวเอง ถึงจะเก่งได้ ข้อที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะ ต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษในหลายกรณีที่แตกต่างกันได้ Use it or lose it เป็นสำนวนภาษาอังกฤษที่มีความหมายว่า สิ่งใดไม่ได้ใช้กำลังก็จะสูญหายไป คุณค่าก็จะลดลงเช่นเดียวกันนะคะ กับการฝึกฝนการเรียนภาษาอังกฤษ หากไม่มีการนำออกมาใช้พัฒนาความสามารถนะคะ ที่มีก็จะหายไปในที่สุดนั่นเองนะคะ ดังนั้นต้องหมั่นเติมความรู้อยู่เสมอ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะให้ไม่ถูกลดทอนไป และใช้งานไม่ได้ในที่สุดนะคะ หมั่นฝึกพูดให้หลากหลายและบ่อยขึ้น ถ้าเรียนรู้คำศัพท์มากมาย แต่ไม่ทำไปก็ใช้งานไม่ได้ การพัฒนาก็ไม่เกิดขึ้นใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ควรที่จะรู้จักการเรียนรู้ในรูปแบบอื่น ๆ เปิดรับสิ่งใหม่ ๆ ที่มากขึ้น รู้จักท้าทาย อย่ากลัวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ ๆ และสิ่งใหม่ ๆ เพราะสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่ก้าวหน้าส่วนหนึ่งก็เกิดมาจากความกลัวที่จะก้าวข้ามเข้ามานั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 เรียนพูดภาษาอังกฤษอย่างสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าเรามีความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนเมื่อไหร่ รู้จักประยุกต์การเรียน ถึงแม้ว่าจะเรียนคนเดียว แต่รู้จักออกแบบการเรียนให้ดูสนุก ก็ทำให้การเรียนไม่น่าเบื่อ เช่น ฝึกฝนกับกระจกนะคะ ร้องเพลงตามศิลปินที่ชื่นชอบ และในปัจจุบันก็มีแอปพลิเคชันมากมายนะคะ ที่ช่วยในการเรียนรู้ควบคู่ไปกับการสร้างความบันเทิง เช่น TikTok ที่มักจะมี challenge นะคะ คอนเทนต์ที่น่าสนใจที่อัปเดตอยู่เสมอและก็อยู่ตลอดเวลาทำให้การเรียนภาษาอังกฤษดูไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ และน่าเรียนมากขึ้น การเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆ ก็จะช่วยเพิ่มความสนุกได้มากขึ้น กับกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น บอร์ดเกม เป็นที่นิยมมากนะคะสำหรับช่วงนี้ หรือแอปพลิเคชันที่กล่าวไว้ข้างต้น ก็นำมาเล่นสนุกด้วยกันนะคะ เป็นทีมก็ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 5 มีแหล่งข้อมูลภาษาอังกฤษที่ดี น่าเชื่อถือได้ตลอดการเรียนรู้นะคะ ตอนนี้เราสามารถหาได้ทุกอย่างนะคะ ในอินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น search ใน Google นะคะ YouTube เว็บไซต์ต่างๆ แต่ก็ใช่ว่าแต่ละแหล่งจะเชื่อถือได้และได้ผลดีนะคะ ดังนั้นเราควรศึกษาแหล่งข้อมูลเหล่านั้นให้ดีๆนะคะ ว่ามีประโยชน์จริงหรือไม่นะคะ รองรับผู้เรียนทุกระดับนะคะ ตั้งแต่ง่ายไปจนถึงยาก มีการจัดสรรเนื้อหาในบทเรียนให้เหมาะสมแก่ผู้เรียนในแต่ละคนด้วยนะคะ ข้อที่ 6 เลียนแบบตามคนอื่นนะคะ เป็นวิธีฝึกพูดภาษาอังกฤษที่ยอดเยี่ยมเลยนะคะ ถ้าคุณชอบน้ำเสียงของใคร คุณสามารถเรียนตามเขาได้ หรือเรียกได้ว่ามีวิธีการเลียนแบบตามคนอื่นที่ผู้เรียนภาษาอังกฤษหลายคนเคยใช้นะคะ และประสบความสำเร็จใช้ได้นะคะ การเรียนแบบนี้ง่ายมากๆนะคะ กับ 3 ขั้นตอนคือ ขั้นตอนที่ 1 คุณต้องเลือกคนที่คุณชอบนะคะ มีน้ำเสียงดี ออกเสียงภาษาอังกฤษแบบชัดเจน ขั้นตอนที่ 2 พูดตามคำพูดของเขาแบบทีละประโยคสั้นๆนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ปรับความเร็วการขึ้นลงของเสียงตามคนพูดในวิดีโอ แล้วฝึกพูดตามประโยคยาวๆ ถ้าตอนแรกนะคะ เราฟังก่อนแล้วพูดตาม แต่ถึงขั้นตอนที่ 3 นี้เราลองพูดตามไปเลย เหมาะกับจังหวะของเขาพอดีนะคะ ถ้าขยันใช้วิธีแบบนี้ เราจะสามารถเรียนสำเนียงต่างชาตินะคะ ได้อย่างคล่องแคล่วและรวดเร็วนะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ลองฝึกใช้วิธี Tongue Twister แบบสนุกๆกันนะคะ เพื่อฝึกพูดให้ไวนะคะ ในภาษาอังกฤษมักจะมีคำศัพท์ที่ออกเสียงยาก แต่ผู้เรียนจะไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีเทคนิคเพื่อช่วยให้คุณปรับการออกเสียงได้ให้ดียิ่งขึ้น ที่เรียกว่า Tongue Twister ที่หมายถึงสิ่งที่ทำให้ลิ้นบิดเบี้ยว หรือจริงๆแล้วก็คือเจ้าสิ่งนี้มันทำให้ลิ้นของเราอ่อน และพูดได้เพราะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ คุณสามารถฝึกออกเสียงตามวิธี Tongue Twister โดยการอ่านประโยคคละกันนะคะ 3-4 รอบนะคะ หรือจนถึงที่เรารู้สึกว่าเราโอเคแล้วนะ เราสามารถฝึกทักษะการพูดของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นได้ดังนี้นะคะ ประโยคที่ครูได้เตรียมมา 3 ประโยคในวันนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 1 How can a clam cram in a clean cream can ที่หมายถึงหอยตลับเข้าไปแออัดนะคะ อยู่ในกระป๋องครีมสะอาดๆได้ยังไงกัน ช่วยคุณแยกระหว่างการออกเสียง KL กับเสียง KR นะคะ ประโยคที่ 2 ในวันนี้ที่ครูได้เตรียมมานะคะ Send toast to ten ten star send ten tall tents ที่หมายถึงเอาขนมปังอบนะคะ ไปส่งที่เต็นท์สูง 10 หลังของพวกนักบุญอ้วนๆนะคะ ที่ดูเคร่งเครียดกันกิน 10 คนนะคะ ช่วยคุณแยกระหว่างการออกเสียง S กับเสียง T นะคะ ซึ่งเป็นฐานพยัญชนะฟันทั้งคู่นะคะ ตัวอย่างประโยคที่ 3 ของเราในวันนี้นะคะ If Stu chews chew choose to choose the shoe he chew ที่หมายถึงถ้าสตูเคี้ยวรองเท้ามันควรจะเลือกรองเท้าที่มันเคี้ยวหรือเปล่า คุณช่วยแยกระหว่างการออกเสียง S H กับ C H ให้ชัดเจนกับหลายประโยคที่ผู้เรียนสามารถเก็บเอามาฝึกพูดในวันนี้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะคะ ที่คุณครูได้เก็บมาให้นักเรียนในวันนี้นะคะค่ะสำหรับเทคนิคในวันนี้นะคะ ครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะค่ะรบกวนติดต่อนะคะ ให้ครบ 13 เทคนิคนะคะใน EP 2 ของเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ